ชุดๆเรียกว่ามา ทำสปาเท้าสนใจในเรื่องของเท้า นะครับ มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ในตลาดนะครับดีจังเลยนะครับตอนนี้ก็แช่เท้าทำสปาเท้านะครับอยู่ในส่วนของตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะฮะตลาดน้ำคลองลัดมะยม อยู่ในโซน6นะฮะ เพราะนั้นเวลาท่านจะมาทำสปาเท้านะฮะ กับแจ่มแจ้งสมุนไพรนะครับต้องมาในโซนที่6นะครับ แช่เท้าไปก็เซลฟี่กันไปนะฮะแช่เท้าไปก็ทำ เขาเรียกว่าทำเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่ เดี๋ยวนี้ใครไม่ถ่ายรูปนี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับถือว่าเป็น สิ่งสำคัญนะ ครับนั่งแช่แบบสบายๆนะครับมาที่นี่นะครับข้อสำคัญคือทำให้ฟรีเลยนะครับที่ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมมีทั้งหมด หลายโซนด้วยกันนะครับวันนี้จะอยู่ในโซนที่6นะฮะ ดูนะฮะแช่เท้านะครับ นี่ก็ มีอุปกรณ์มาแช่ทำให้เสร็จเลยนะครับ ครับใครที่มาเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยมนี่นะครับก็มีโอกาสก็แวะมานะครับที่แจ่มแจ้งสมุนไพรนะครับมาทำสปาเท้านะครับแวะมาได้นะครับทำสปาเท้าให้ฟรีนะฮะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเรียกว่า มานั่งทานอาหารด้วยนะครับมาแช่เท้าด้วยมาทำสปาเท้าด้วยนะครับสบายๆนะครับกับจับแจ้งสมุนไพรนะครับแจ่มแจ้งสมุนไพรหัวตัวเท้า ไปทุกที่นะครับไปบริการให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับหรือบริการให้กับลูกค้านะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับมาที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ ลืมบอกไปนะครับว่าตลาดน้ำคลองลัดมะยมนี่นะฮะ อยู่โซน6นะฮะ ต้องมาที่โซน6เท่านั้นนะฮะถึงจะเจอแจ่มแจ้งสมุนไพรนะครับ เพราะว่าตลาด น้ำคลองลัดมะยมนี่นะฮะมีหลายโซนด้วยกันนะครับ แต่ว่าแจ่มแจ้งสมุนไพรนะครับจะอยู่ที่โซน6ครับ นักท่องเที่ยวสนใจแล้วก็สอบถามนะฮะเพราะว่าสินค้าตัวนี้นะครับจะหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับต้องสั่งซื้อที่แจ่มแจ้งสมุนไพรนะครับ หรือท่านเข้าไปในYouTube นะครับ เข้าไปใน Google เข้าไปใน Facebook อะไรก็ได้นะครับแจ่มแจ้งสมุนไพรก็จะเจอเลยครับ หรือพิมพ์คำว่าอาจารย์ Prasert Reaungdach ก็ได้ครับ เรียกว่า ทราบข้อมูลจากไหนเนี่ยนะฮะข้อมูลเป็นอะไรเป็นแจ่มแจ้งสมุนไพรก็พิมพ์เข้าช่องทางโซเชียลเจอหมดนะครับ หลังจากแช่เท้าทำสปาเท้าแล้วนะครับทุกคนก็มีความรู้สึกว่าแช่แล้วมันสบายจริงๆนะครับ แช่แล้ว มันทำให้ขาเบาตัวเบาอย่างที่บอกนะฮะ พอหลังจากแช่ก็มา ซื้อสินค้านะครับกลับไปใช้ที่บ้านนะฮะตอนนี้ก็จะอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะฮะ สามสาวนี่นะครับ ต้องบอกว่าสองสาวกัน กับสาวหล่อ <laughs> นะฮะน้องทั้งสามคนนี้นะครับนอกจากแช่เท้าแล้วก็ทำสปาเท้าด้วยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังลุมแม่ค้านะฮะ ลุมแม่ค้าเพื่อจะเอาไปใช้ที่บ้านนะครับเพราะว่าปัญหาของเท้าปัญหาของขาเข่าน่องแต่ละคนนะครับก็จะมีปัญหาต่างกันนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลดีๆนะฮะสุขภาพเท้าเนี่ยฮะ ดูแลอย่างที่สโลแกนบอกว่าเท้าสบายนะครับร่างกายก็จะแข็งแรงนะฮะ ตอนนี้ก็ถามรายละเอียดแม่ค้านะฮะแม่ค้าก็อธิบาย นะกำลังอธิบายเรื่องการใช้นะครับ
3 วันติด
ด้านหน้าก็มีนั่งทำสปาเท้าด้วยด้านไหนก็กำลัง สอบถามเรื่องสินค้าการใช้เป็นอย่างไรนะฮะ ทำไมแช่เท้าแล้วรู้สึกขามันเบานะฮะน้องตัวหัวปวบนั้นจะบอกว่าขาเบามากเลยนะตอนนี้ก็กำลังถามแม่ค้านะครับ ด้านนอกนี้ก็จะนั่งแช่เท้ากันนะฮะ สองสาวกำลังแช่เท้าทำสปาเท้านะครับ ขอเชิญนะครับมาที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับมีแช่เท้าทำสปาเท้าให้ฟรีนะครับ ตอนนี้เราก็ มาเป็นวันแรกนะครับ มาเป็นวันแรกเสาร์ที่11นะครับ11มีนา นะครับพรุ่งนี้12มีนาก็ยังอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ ใครว่างก็ขอเชิญเลยนะครับ มาทำสปาเท้าฟรีกันได้นะครับที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ
เอาเปยะเปนี่มาด้วย